รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาประมาณ หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ กับสาระเรื่องราวต่างๆ ที่เราคัดสรรมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เตรียมว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะส่งท้ายกับเดือนมีนาคมแล้ว เตรียมเข้าสู่เดือนแห่งความสุข เดือนแห่งครอบครัว แล้วก็เทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ วันนี้ข่าวสารที่นำมาฝากมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคือเรามาถ่ายทำทีวีช่องห้ารายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ่ายทำอยู่บนศาลเจ้าพ่อทับศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับคือท่านจะมาไม่ยากครับท่านจะมาทางสารทิศไหนก็แล้วแต่คือท่านมาที่สี่แยกบางนาเป็นหลักนะครับมาถึงสี่แยกบางนาเป็นหลักเนี่ยท่านตรงมานะตรงมาที่จังหวัดสมุทรปราการตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับประมาณสี่แยกบางนามาถึง ตลาดสำโรงเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับคือท่านมาท่านก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาจนถึงตลาดสำโรงนะครับถึงตลาดสำโรงแล้วถ้าท่านมารถเมล์นะครับท่านก็ลงที่หน้าอิมพีเรียลเวิลด์ท่านมองด้านขวามือก็จะเห็นห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงสำโรงเหนือนะครับถ้าท่านขับรถมาเนี่ยท่านก็ขับมาแต่อย่าขึ้นสะพานนะครับท่านไปลอดยูเทิร์นที่ใต้สะพานสำโรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามตามถนนที่เราลอดใต้สะพานมานั่นแหละแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามมานิดเดียวครับประมาณสามร้อยเมตรท่านก็จะเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ตั้งตระหง่านอยู่ณถนนรถรางสายเก่าตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านก็ขับตามมาแล้วท่านก็จะเห็นศาลเจ้าพ่อทับตั้งอยู่ณ ริมถนนสายรถรางสายเก่าขอเชิญพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสจะได้มาเที่ยวที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยคือผมขอกราบเรียนว่าศาลเจ้าพ่อทับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งมีทุกอย่างอยู่ในศาลเจ้าพ่อทับนะครับมีหลายๆอย่างมีองค์หลวงปู่ทวด ที่ใหญ่ที่สุดมีท้าวเวสสุวรรณมีหลวงพ่อทันใจมีศาลาเก้าวัดมีโรงเจฮะงีเข่งแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายครับคือท่านเที่ยวได้เกือบจะทั้งวันนะครับเพราะสถานที่มันก็กว้างพอสมควรนะครับขอกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่าศาลเจ้าพ่อทับนั้นเป็นสถานที่มีความสวยงามนะครับได้หลายอย่างนะฮะท่านจะได้เห็นว่าโอ้การการทำเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับจะเป็นมังกรก็ดีจะเป็นหงส์ก็ดีหงส์ทองมังกรทองเนี่ยท่านจะไม่เห็นที่อื่นท่านจะไม่เคยเห็นที่อื่นว่าการปั้นมังกรทองหรือหงส์ทองเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นที่ท่านไม่เคยเห็นนะครับท่านไม่เห็นท่านจะทราบดีว่าของผมเนี่ยจะเป็นมังกรที่แท้จริงนะครับหน้าแก่ก็ไม่เอาอายุน้อยก็ไม่เอาต้องเอาหน้าหนุ่มที่มีพลังจะไปสู้กับสังคมนะครับท่านดูเขี้ยวเล็บของมังกรนะครับท่านดูในทีวีท่านก็เห็นแล้วคือที่ไหนก็ไม่มีให้เหมือนกับที่ศาลเจ้าพ่อทับผมขอกราบเรียนอย่างนั้นจริงๆก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาแวะมาดูก็ได้ท่านไม่ไม่ต้องมาทำอะไรแวะมาดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นยังไง มังกรมันเป็นยังไงผมเองคือเป็นเป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะครับคือหมายความว่าก่อนจะปั้นมังกรเนี่ยผมจะต้องเป็นคนชี้ปั้นยังไงทำยังไงคือให้ใหญ่ขนาดไหนเป็นขนาดไหนให้มีความสวยงามให้ถูกใจผมแล้วถึงจะอนุญาตให้ปั้นเป็นตัวอย่างตัวแรกนะครับแล้วก็จะทำให้เหมือนกันทั้งหมดเวลานี้มีมังกรทั้งหมดที่ศาลเจ้าพ่อทับพร้อมทั้งโรงเจฮะงี่เข่งมีอยู่ร้อยกว่าตัวครับชวนชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสลองมาเที่ยวดูศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยเวลานี้กำลังทำปีชงนะครับปีชงปีชงของศาลเจ้าพ่อทับก็คือมีแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับที่ทำถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆต้องไปเรียนรู้จากประเทศจีนนะครับให้มันถูกต้องที่เขาทำกันสมัยโบราณจริงๆนะฮะแล้วก็มาทำที่ในประเทศไทยปัจจุบันมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องลองมาดูนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยนะครับ ที่ทำที่ผมบอกว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยพิสูจน์ได้พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองไม่ต้องถามใครตัวท่านนั่นแหละรู้เองคือพอทำเสร็จปุ๊บเข้าพิธีเสร็จเนี่ยคือท่านจะผิดไปเลยนะครับท่านถามใจตัวท่านเองเนี่ยท่านจะทราบดีนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับมาดู และอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านไปทำปีชงก่อนที่จะแวะไปทำปีชงเนี่ยผมจะขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับว่าวันที่สองเมษายน คือเราจะมีการพุทธาภิเษก มังกรสองตัวยาวสามสิบเมตรตอนแปดโมงเช้าเนี่ยจะมีพราหมณ์ ทำพิธี นะครับพอหลังจากเก้าโมงกว่าสิบโมงก็มีพระเก้ารูปมาชยันโต สวดแล้วก็จะมีเกจิอาจารย์ที่นิมนต์มาเพื่อมาเบิกเนตรให้กับมังกรที่ศักดิ์สิทธิ์สองตัวนี้ให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้ทุกคนมาดูแล้วจะมีความสง่างามนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสมาร่วมงานวันที่สองเมษายนเวลา แปดศูนย์ศูนย์ น.ตอนเช้านะครับก็ขอเชิญชวนมาดูได้เลยครับอีกสักครู่ผมจะพาท่านไปดู การทำปีชงที่ว่าไม่เหมือนทำยังไงนะครับก็ขอเราขอเวลาอีกนิดเดี๋ยวตามผมไปนะไปดูการทำปีชงนะครับขอบพระคุณมาก
ยกเทียนแล้วว่าตามนะคะ เทพไทยสวยเอียะ ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งนะคะขึ้นลงนะคะระวังด้วยนะคะและเอื้อมวางด้านหน้าเลยนะคะ จ้าต่อด้วยผลไม้เลยค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆยกถวายสามครั้งนะคะระวังเลยจ้าต่อด้วยกระทงพร้อมกระดาษแดงนะคะทั้งชุดเลยทั้งชุดเลยนะคะขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวายสามครั้งนะคะระวังนะคะกระดาษสีชมพูที่อยู่ใต้ท้องกระทงเอาออกมานั่งคุกเข่าอ่านนะคะตั้งแต่ข้าพเจ้าชื่อนะคะจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ ต่อด้วยของหนักเชิญนะคะ ดูตัวอย่างนะคะดูตัวอย่าง ปัดตั้งแต่ศีรษะแนบลำตัวจรดปลายเท้าปัดออกข้างนะคะสิบสามครั้งนะคะนับเองปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บใดๆปัดออกไปให้หมดจากตัวเราขอให้ท่านปกป้องคุ้มครองนะคะนับนะคะสิบสามครั้ง ดูตัวอย่างนะคะ สองมือจับนะคะสองมือจับ กวักเข้าหาตัวนะคะสามครั้งนะคะของคุณของคุณพี่ทำแทนตบเข้านะคะสามครั้งเริ่มเลยค่ะเทพไทยสวยเอี๊ยะขอโชคลาภเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครบสามครั้งระวังเลยจ้า ต่อด้วยผลไม้เลยนะคะยกผลไม้เลยค่ะ ว่าตามนะคะเทพไทยสวยเอียะ ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ขอให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆอยากขอพรอะไรนะคะขอพรขอพรเพิ่มได้เลยนะคะบอกชื่อบอกนามสกุลนะคะท่านใดที่ขอพรเสร็จแล้วนะคะจานผลไม้วางได้เลยนะจ๊ะจ้าหยิบผลไม้นะคะที่อยู่ในจานเอากลับไปทานที่บ้านได้เลยนะคะกระทงกระดาษสีชมพูกระดาษสีแดง ออกทางประตูด้านขวามือนี้นะคะเตาเผาอยู่ขวามือนะคะเอาไปเผาให้หมดนะคะเผาเสร็จแล้วย้อนกลับมาตีกลองสามระฆังสามด้านหลังกำแพงนะจ๊ะเติมน้ำมันตะเกียงด้านหน้าได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพชื่อดำรงยงสงวนชัยนะครับก็ขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีองค์เจ้าพ่อทัพมีองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดพร้อมทั้งเกจิอาจารย์พร้อมทั้งพระจีนที่ทุกท่านคิดว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงประทานพรให้ ผู้ชม รายการวิถีธรรมวิถีไทย ในเวลาหกโมงเช้าของวันอาทิตย์จงประทานพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตลอดไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ช่วงตระเวนข่าวทั่วไทย สนับสนุนโดยสถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทย ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คอปไทย ข่าวกรมนิวส์ บริษัททอมมอส จำกัด
สวัสดีครับ คอปไทยตระเวนข่าวทั่วไทย ผมพสุวัฒน์มโนนัยนำเสนอข่าวสังคมทั่วทิศ ทางททบห้ากดห้า เราจะมาที่ข่าวการจัดงานวันจักรี ตรงกับวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทุกปี สำหรับปีนี้ทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ร่วมกับ สิบแปด องค์กรอาทิเช่น สถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทย มูลนิธิศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยยงพรหมวงศ์ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ชมรมอาชีวะปกป้องสถาบัน เข้าร่วมกันจัดกิจกรรมและเชิญประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่สิบ ทรงเจริญพระชนมายุครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นณโรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลแบงคอก สี่แยกถนนลาดพร้าวตัดถนนรัชดากรุงเทพมหานคร โดยจะเริ่มเวลา เก้าถึงสิบห้า นาฬิกาพบกับน้องช่อแก้วเป็นเด็กพิเศษ จะมาโชว์การตีขิมให้ฟัง พร้อมกิจกรรมมากมาย ส่วนประชาชนที่สนใจจะมาร่วมบริจาคโลหิตก็ขอเรียนเชิญได้ สำหรับในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมนักรบนิรนาม สามสามสาม โดยพลตรีเจริญเตชวนิช นายกสมาคมนักรบพร้อมคณะกรรมการดำเนินการจัดการประชุมใหญ่ สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นักรบนิรนามผู้ล่วงลับไปแล้ว งานเริ่มเวลา แปดถึงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องบริพัตรสโมสร ทหารอากาศชั้นสัญญาบัตรดอนเมืองกรุงเทพ
สนับสนุนโดย สหคลินิกการแพทย์แผนไทยบิ๊กเฮิร์บแอนด์แลบรักษาโรคด้วยสมุนไพรไทย ติดต่อหมอจักศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด สาม แปด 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 แปด
สถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทยต่อยอดงาน เอ ไอ สู่อนาคต เปิดอบรมนักข่าวอย่างมืออาชีพรุ่นที่หนึ่ง ด้วยหลักสูตร อบรม สาม วันฝึกงานภาคสนาม สาม เดือน ด้วยการเรียนรู้อย่างจริงจังกับคณาจารย์มากด้วยประสบการณ์ สร้างฐานความรู้อย่างชำนาญและฝึกใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง เสริมด้วยทีมโปรแกรมเมอร์ที่จะพาผู้เข้าอบรมเรียนรู้กับงาน เอ ไอ สื่ออนาคต อบรมณสถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทย ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและรายได้ชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครหลักสี่เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ฝ่ายบุคคลเบอร์ ศูนย์ หก สอง หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก เก้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรม วิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสันติวันนะครับตำบลบึงพระในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้เป็นวัดที่กำลังสร้างมหาเจดีย์อันยิ่งใหญ่นะครับและจะมีงานบุญวันที่สองเมษายนด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับจะบอกกล่าวเล่าสิบว่าอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ทางวัดสันติวัน ได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์ บอกข่าวบุญกุศลให้กับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านได้ร่วมกันสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งขณะนี้ทางวัดสันติวันตำบลบึงพระ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ได้มีกิจกรรมโครงการ ก่อสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์ เพื่อที่จะได้เป็นสถานที่ในการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มากราบไหว้สักการะบูชา การสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์ในครั้งนี้ เกิดขึ้นโดยความริเริ่มของ หลวงพ่อพระครูสันติจันทคุณ อดีตเจ้าวาดวัดสันติวันรูปเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา การสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์องค์นี้ ปรารภโดยหลวงพ่ออยากจะสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งทางวัดสันติวันของเรานั้นได้มีพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเป็นที่สักการะบูชาไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อสุนทรทิตกาโม ซึ่งท่านมีอายุหนึ่งร้อยสองปีท่านจึงมรณภาพ ได้นำมาประดิษฐานเป็นที่สักการะบูชาที่วัดสันติวันแห่งนี้ และวัดสันติวันแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม โดยทางจังหวัดพิษณุโลก ได้ยก วัดสันติวันแห่งนี้ขึ้นเป็นสถานปฏิบัติธรรมหรือเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่หนึ่ง เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมสาธุชนได้มาปฏิบัติธรรมถือศีล แล้วก็บำเพ็ญภาวนา มาตลอด เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้อาตมาภาพ ในนามของเจ้าอาวาสวัดสันติวัน ในนามของคณะทำงานในการก่อสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ผู้มีกุศลศรัทธา อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในการสร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ประดิษฐานอยู่คู่กับพระศาสนาของเราไปอีกยาวนาน ได้ร่วมกัน ในการที่จะ บริจาคจตุปัจจัยเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้าง ตามกำลังศรัทธาที่ท่านทั้งหลาย จะมีกุศลศรัทธาในการก่อสร้าง อันศรัทธาความเชื่อเมื่อตั้งมั่นคุณอนันต์มากมายหลายสถาน ย่อมสำเร็จประโยชน์รุ่งโรจน์นานศรัทธาท่านศรัทธาเราเขาเหมือนกัน เมื่อไรก็ตามที่เราทำบุญทำกุศลด้วยกุศลศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาแล้วบุญกุศลนั้นก็จะเพิ่มพูนมากมายมหาศาลส่งผลให้เราประสบแต่ความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขอถือโอกาสใช้ช่องทางตรงนี้ ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในการสร้างพระธาตุสันติวันเจดีย์ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นก็คือวันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกัน ขอบุญกุศลบารมีขอคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบุญกุศลบารมีคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภระวะเป็นปัจจัย อำนวยอวยใจให้ท่านผู้มีกุศลศรัทธาทั้งหลายเป็นผู้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางดีทางชอบถูกต้องตามทำนองครองธรรมขอสิ่งที่ท่านทั้งหลายคิดขอสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
คุณผู้ชมคะในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรานำสาระเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมืองไทยของเราเที่ยวได้ตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ โดยเฉพาะเจาะจงกับที่เส้นทางเมืองรองค่ะ น่าเที่ยวมากๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยพร้อมข่าวสารอื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาททท ครบ หกสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวี และพิธีสักการะพระพุทธชัยวัฒน์ประธานพร และรูปเหมือนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ รวมถึงการทำบุญประจำปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่องค์กร ชวนหน่วยงานพันธมิตรร่วมสร้างบุญผ่านมูลนิธิรามาธิบดี พร้อมเดินหน้าพัฒนาองค์กรอย่างเต็มศักยภาพ ยกระดับองค์กรสู่องค์กรสมรรถนะสูง เพื่อสร้างประสบการณ์อันทรงคุณค่า มุ่งสู่ความยั่งยืนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
ความมุ่งหวังของเรานะคะ เราก็คงต้องเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและนักท่องเที่ยวชาวไทยได้มีความสุขกับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ เราให้ความสำคัญกับการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ ปีนี้เราทำให้ดี ปีหน้าจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับการท่องเที่ยวอีกปีหนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะถือว่าเป็นการประกาศปีท่องเที่ยวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สุขทันทีที่เที่ยวเมืองรอง แคมเปญใหม่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ผนึกกำลังพันธมิตรมอบสิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเมืองรองตลอดทั้งปี นำเสนอ Soft Power of Thailand สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยที่สะท้อนเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเมืองรองแต่ละภูมิภาคทั่วประเทศ ชูจุดแข็งจุดขายของพื้นที่ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เมืองรองให้กลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้น หวังสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า สามจุดสองสี่ แสนล้านบาท
สุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งใหญ่มากๆนะคะ การที่เราจะเชิญชวนคนเที่ยวเมืองรองเนี่ยเราได้มีการตอบสนองในเรื่องของการนำเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีสินค้าต่างๆนะคะ จุดขายให้ขายในประเทศและก็ขายในในสู่ของจังหวัดในเมืองรอง ก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานพันธมิตรในการที่จะชูทั้งเมืองหลักและเมืองรอง ให้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นหับของประเทศในภาคพื้นเอเชียนะคะ แล้วก็ในในส่วนของโลกด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
บริษัท InnoSpace ประเทศไทยจำกัด แถลงผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนการตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปีที่ผ่านมาลงทุนสร้างโอกาสแก่สตาร์ทอัพไทย ได้ไปศึกษาด้านตลาดและทำงานในต่างประเทศ รวมถึงขยายความร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ พร้อมวางเป้าหมายการลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทในปีนี้ ภายในงานจัดเสวนาเรื่องการสนับสนุนงานวิจัย สู่ธุรกิจเชิงพาณิชย์ เพื่อสนับสนุน Deep Tech Startup มีหน่วยงานภาครัฐที่มีกลไกด้านเงินทุนมาพบปะกับสตาร์ทอัพเพื่อหารือเรื่องการให้ทุนต่างๆอีกด้วย
ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือสร้างให้เกิดความสัมพันธ์เครือข่ายกันในระหว่างกลุ่ม Founder ของ Startup แล้วก็พันธมิตรเครือข่ายที่วันนี้มาร่วมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสในการที่จะนำเอา งานวิจัยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปต่อยอดเป็นนวัตกรรม แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นบริการในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ
วันนี้เป็นการรวมตัวของทั้งสตาร์ทอัพเอง แล้วก็หน่วยงานที่สนับสนุนนอกจาก InnoSpace เนี่ยก็มีหน่วยงานรัฐที่ให้ทุน เราต้องช่วยกันสนับสนุนเทคโนโลยีของประเทศไทยให้เป็น New S Curve ของประเทศให้ได้นั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะทำให้สำเร็จ
ดีป้าจัดงานใหญ่ Thailand Digital ไอ พี Forum สองพันยี่สิบสี่ กิจกรรมสัมมนาเผยแพร่ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญาด้านดิจิทัลจากผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการขอรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรต่างๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการดิจิทัลสตาร์ทอัพนักลงทุนบุคลากรทางการศึกษาและประชาชนทั่วไปนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเกิดการจับคู่ธุรกิจภายในงานอีกด้วย
คนที่เข้ามาร่วมมีมีทั้งภาครัฐนะครับมีทั้งภาคผู้ประกอบการและมีบริษัทที่เป็น legal company ทุกคนถ้ามีความเข้าใจร่วมกันเนี่ยการจดสิทธิบัตรจะมีการทำงานร่วมกันอาดีป้าเองเป็นหน่วยงานจัดทำให้เกิด ecosystem นี้นะครับและทำให้เกิดองค์ประกอบรัฐคนจดแล้วก็บริษัทที่จะช่วยทำงานเหล่านี้กับ New Technology ที่เกิดขึ้นทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เขามีกระบวนการอย่างไรให้ผ่านแล้วสามารถจดได้ใช้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจากคนที่ทำงานจริงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในภาวะปัจจุบันนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการและกองทัพเรือจัดการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองปราการเวลาเดอะเธียเตอร์ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการทางด้านประวัติศาสตร์ร่วมน้อมรำลึกในสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยได้รับเกียรติจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานณโรงละครกลางแจ้งป้อมพระจุลจอมเกล้าระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักแสดงชื่อดังร่วมแสดงในงานประชาชนเข้าชมงานเป็นจำนวนมากส่งผลถึงการจับจ่ายใช้สอยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรปราการ
พวกเราทุกคนเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในในประวัติศาสตร์เราได้มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันที่การที่เราได้มีผืนแผ่นดินไทยอยู่อย่างสุขสบายในทุกๆวันนี้นะคะก็ด้วยด้วยพระบารมีแล้วก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยเรื่องราวตั้งแต่โหนานมากจนเกิดมาเป็นสมุทรปราการที่เราได้ยืนอยู่ณทุกวันนี้ด้วยค่ะ
เลมันฝรั่งทอดกรอบยอดนิยมของเมืองไทยโดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดชวนพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรพรีเซนเตอร์สุดฮอตส่งต่อรอยยิ้มพิมพ์ใจตอกย้ำภาพลักษณ์ Land of Smile กับแคมเปญเล Smile Your Way ชวนทุกคนมาร่วมยิ้มเลใน way คุณไปกับความอร่อยของเลผ่านบรรจุภัณฑ์โฉมใหม่เล Smile รูปหน้ายิ้มครึ่งท่อนหลากสไตล์กว่า สามสิบสอง แบบเตรียมจัดเต็มกับกิจกรรมและโปรโมชั่นมากมายเพิ่มความสุขและรอยยิ้มให้คนไทยทั่วประเทศรับซัมเมอร์อย่างสดใสสามารถร่วมสนุกสร้างรอยยิ้มกับแคมเปญในรูปแบบของตัวเองได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้ม แล้วก็มาร่วมกันแชร์ความ joy นะคะออกไปเยอะๆกันนะคะ กับแคมเปญ Lay Smile Your Way นะคะ ยิ้มเลใน way คุณ ซึ่งเราออกดีไซน์มาทั้งหมดถึง สามสิบสอง ดีไซน์เลย สร้าง Create เอ ไอ Filter นะคะ ให้ทุกคนสามารถสร้างรอยยิ้มในแบบของตัวเองได้
สแกนเข้าแอปครับผมแล้วก็แบบว่า generate หน้าเราผ่าน เอ ไอ เนี่ยแหละครับผมเป็นการยิ้มแบบในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ character ครับผมอยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันครับ
บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่รับซัมเมอร์ น้ำหวานผสมเนื้อผลไม้แท้สูตรเข้มข้น ส่งต่อความอร่อยที่แตกต่างให้กับคนรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบการดื่มน้ำหวานในระหว่างวัน ดึงบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุลนางแทนพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Freshie Syrup มีแฟนคลับร่วมให้กำลังใจเนืองแน่นที่ลานพาร์คพารากอน ซึ่ง Freshie Syrup มาพร้อมแพ็กเกจดีไซน์ทันสมัย โดดเด่นด้วยภาพผลไม้ที่สื่อถึงความ fresh เต็มรส create ได้หลายเมนูตามใจชอบ มีให้เลือกมากถึง เก้า รสชาติ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคน
ฝากผลิตภัณฑ์เฟรชชี่นะครับให้กับทุกท่านด้วยนะครับ เราก็เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากในเครือมิตรผลนะครับแถมเนี่ยเราผสมเนื้อผลไม้จริงเข้าไปนะครับ packaging เนี่ยเราจะมีความแตกต่างจากในตลาด หลังจากนี้เนี่ยถ้าทุกท่านเห็นแบรนด์เฟรชชี่ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับ
เฟรชชี่นะครับผม อร่อย มาก อร่อยจริง ๆ แล้วก็หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนไปลองนะครับผมส่วนอ่ารสชาติที่เป็นรสผลไม้ก็มีผสมเนื้อผลไม้แท้ด้วยจริงๆ แล้วผมว่า fresh ทุกรสชาติเลยครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
คุณผู้ชมคะหลังจากเทปนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็เตรียมรับกับเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งครอบครัว เดือนแห่งความสุขรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะส่งความสุขถึงกัน แล้วก็พักผ่อนกันให้เต็มที่เพื่อจะได้กลับมาดำเนินชีวิตกันต่อไปอย่างมีความสุขด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรายการของเราหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาประมาณหกนาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้สวัสดีค่ะ